สองต่อสองครับจรัญครับ เสิร์ฟไปออกหลังนะครับ เหลี่ยมนี้ข้ามหมดทุกคนนะครับสี่หัวสี่แปรนะครับ สแกงามครับพบกับจรัญสี่สิบครับ น้องเดียวสแกงามครับ เสิร์ฟไล่มาที่ตีครับเปิดหัวครับกุ้งดันขึ้นไปห่างครับ ตีแก้ครับติดเกี่ยวครับทันไหมครับ ล้นมา ฟาวนะครับ เปลี่ยนส่งครับ สูสีคู่ขี้ครับต้นเกมครับ สองเท่ากันครับ เสิร์ฟออกไปอีกครับน้องกุ้งครับ สองเท่ากันครับ เดี๋ยวเข้าช่องมาครับ กุ้งยกสวยครับลูกนี้ เริ่มล็อกกันแล้วครับต้นเกมครับ สองเท่ากันครับ เข้าช่องไปครับเดียวซ้ายขวาลูกช็อตครับหยอดครับนี้ เสียแล้วนะครับลูกตกพื้นแล้วนะครับ สองเท่ากันครับ จุดพุมาตีเปิด ยกไปไหนครับกุ้งอู้ยังหม่งได้ครับ เกี่ยวแล้วครับท็อปตีเข้าช่องมา เอาละครับ เป็นแต้มของสแกงามครับ สามต่อสองครับจุดพุมาใหม่ครับ ครับกุ้งดันขึ้นไปครับ ยกได้ก็ตีได้เหมือนกันครับ สองต่อสามครับ จุดผู้ไปครับท็อปเปิด ดูเดียวครับ อืมเอาครับลูกหนักแรงครับ เปลี่ยนส่งครับ สามต่อสองครับ ไล่เส้นมาครับ กุ้งดันสวยครับ ติดเกี่ยวแล้วครับสแกงามตีไม่พ้นครับ แก้ไขไปก่อนครับโอ้โห แก้ไขดีครับ สองต่อสามครับ เสิร์ฟจี้ไปที่เดียวครับ ดันขึ้นมาห่างครับ เอาครับ ตีเสมอครับจรัญสี่สิบครับ สามต่อสามครับ เข้าช่องไปครับ เดี่ยวยกมาสวยครับโอ้ล้นครับ กุ้งยกขึ้นมาใส่พานโอ้โหตีไม่มีน้ำหนักครับลูกนี้ยังไงน้องท็อป ล็อกสกอร์ไว้ก่อนครับ สามเท่ากันครับสแกงามครับ เข้าช่องมา ดูกุ้งยกไปครับ อืม เทพโยยังไม่นอนอ๋อหรือว่ากลางวันครับเทพโย ตอนนี้แคนาดาน่าจะกลางวัน ตี น้องท็อปน่าจะตีแรงกว่านะครับ เปลี่ยนส่งครับ ผมว่าเดี่ยวก็เสิร์ฟดีนะเจาะช่องกลางดี อยู่มุมไหนครับพี่แหลมอยู่ข้างบนนะครับพี่แหลม เอาละ ออกหรือลงครับ อ่า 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 อ่าอ่าออก ตะกร้อออกนะครับ ขอ challenge นะครับ รอสักครู่นะครับรอผล challenge ก่อนนะครับ เอาครับผล challenge ว่าไงครับ เอาผล challenge ลงนะครับ เป็นฝ่ายสแกงามครับ ได้แต้มครับสี่ต่อสามครับเสิร์ฟต่อครับน้องเดียวตัดหน้าขวาครับดูกับกุ้งยกขึ้นมา โอ้โหสกิดได้ครับ ผมมองว่ามันออกนะมองอยู่ข้างบนนะ อ่าครับท็อปเปิดหัวครับเดียว ยกถอยนิดนึงติดเกี่ยวเลยครับกุ้ง โอ้โหดันมาล้นนะครับเอ้าแปรล้นมา ให้กุ้งตีครับโอ้โห ตัวยกก็ตีได้เหมือนกันครับ เอาละครับแต้มเท่ากันครับ สี่ต่อสี่ครับ จารันเสิร์ฟครับ ยังไงครับเดียวสแกงามโรยมา โอ้โหตีเบา ตีตีอัดตัวครับ เปลี่ยนส่งครับ สี่เท่ากันครับ เดี๋ยวจุดผู้มาครับยังไงตีเปิดดูกุ้งยกถอยหลังเลยครับต้องเล่นเองครับหยอดครับท็อปเปิด เอาเดี่ยวยกสวยครับตรงนี้ เป็นแต้มครับสแกงามครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยวปากเซ เลอสิพาเลาะกินหมูโอ แอดมินก็อยากไปสักครั้งเลยนะครับ มีโอกาสได้ออกนอกกรอบบ้างนะครับ แต่ติดงานนะครับมีงานประจำนะครับโอ้อยากจะไปเที่ยว ประเทศลาวนะครับ เปลี่ยนส่งเอ้ยเปลี่ยนฝั่งนะครับ ก็สแกนงานมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ น้องเดี่ยวเสื้อสีส้มครับแล้วก็น้องท๊อปเป็นตัวทำหลักครับ ครับผมมีโอกาสจะไปเที่ยวนะครับ ก็ถ้าได้ติดสอยห้อยตามโปรฟูไปครับก็ รอโอกาสนะครับ ยกล้นมาครับจรัญสี่สิบเดี่ยวตีเองครับหยอด เอาละครับ ขึ้นอีกหนึ่งแต้มครับ เจ็ดต่อสี่ครับนี่น้องเดี่ยวครับอยู่หน้าเฟรมครับ ปั่นไปครับเข้าช่องไปครับตีโอ้โหเปลี่ยนมาเป็นตัวยกแล้วครับ โอ้โหให้กุ้งมาตีครับ
เดียวเอง
เดียวกันนึงได้ยกที่จอกเดียวอ่ะ ใส่ละบางทีมงานเขาจะแดง แดง
สี่ต่อเจ็ดครับกุ้งเสิร์ฟมาครับ
บอกมาเลยผมลองให้
ครับเดี่ยวดันไปสวยครับ
ผมลองให้
โอ้โห
ต่อสองไม่ลอง
ยกปิ่มกว่าครับน้องเดี่ยวครับ
ไอ้แก้กับแสดงกลับแล้วเหรอ
ยักษ์ชลวันให้ราคาไปที่สาม เจ็ดต่อสี่ครับ
ไม่ใช่ไก่แจ้
เอาไปไหนครับตีบโอ้โหครับ เทพโยชอบฝั่งไหนแพ้ฝั่งนั้นนะครับ เขาบอกมานะครับ <laughs> สงสัยจะเป็นจริงครับ แปดต่อสี่ครับ ไล่ไปที่ตีบครับ ยกขึ้นมาครับกุ้งตีหยอดครับ สวัสดีน้องแจ็คด้วยนะครับน้องแจ็ครามคำแหงนะครับ เกมเสิร์ฟน้องกุ้งครับจรัญสี่สิบครับตามอยู่สี่แต้มเลยครับลูกเสิร์ฟครับอยู่กึกเลยครับลูกรับลูกเสิร์ฟครับน้องเดี่ยวครับ เปลี่ยนทรงครับ ดูลักษณะแล้วจะนิ่งกว่าแล้วนะครับน้องเดี่ยวครับแต้มนำนะครับ สวัสดีครับผมครับผมแปดต่อสี่นะครับ เข้าช่องไปครับกุ้งเปิดครับ ตีบยกมาล้นหรือเปล่า โอ้โหหล่นใส่เนตครับ สี่ต่อแปดครับเสิร์ฟตัดเข้าช่องมา เดียว โอ้โห ยังได้นะครับ อือหือ เซฟ
โอ้ เดี๋ยวมีเหลี่ยมเดี๋ยวมีเหลี่ยมนะครับหัว
เดินยังไม่ได้เลย
หาเหลี่ยมให้ฮะ
เข่าไม่ได้
เข่าไม่ดีอ่ะ
ครับตีเปิดหัวครับยกขึ้นมาครับกุ้ง โอ้โห เอาครับ น้องเต้จุฬาก็อยู่ที่สนามแล้วนะครับถึงสนามแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นชิดภูพานหรือเปล่าครับเห็นวอร์มอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เตะตอนไหนครับน้องเต้ครับ ยกมาสวยครับกุ้ง โอ้โห ได้แต้มครับ กินข้าวยัง เดี๋ยวยกมาหัวเสาครับโอ้โหท็อปสับลูกนี้สวยครับ
ประทับใจ
วันนี้ได้มุมข้างนะครับเพราะว่า ตรงกลางเขาจับจองกันหมดแล้วนะครับแอดมินนะครับ แปดต่อห้าครับเดี่ยวสแกงามเสิร์ฟหยอดไปครับ ดูครับตีบยกมาห่างแล้วครับ เป็นแต้มหรือเปล่าครับสแกงามท็อปสับลงไป
ได้เยอะโอเคได้เยอะ เวลาได้หลายๆคนเขาเอิ้นบริยิน
เก้าต่อห้าครับ
สองพัน
ตัดหยอดครับ โอ้ตีบยกสวยครับลูกนี้ ยังไงท็อปไล่ได้ครับแปะข้ามไปก่อนครับ เอาใหม่ครับดันมาใหม่ครับดาบที่สองล้นมาครับ เอาครับ โอ้ยกถอยหลังนิดนึง ยกถอยหลังครับ โอ้ยหลังเท้าครับ ไม่ได้แต้มครับสแกงามครับ
หน้าเวทีบ่เปิดแต่ที่เขาเปิด
น้องเดี่ยวน่าจะเล่นจังหวะสองเองครับ
เจอกันหน้าเวทีก็ไม่ยอมเปิดเขาอ่ะยังไม่ยอมเขาเปิด
ห้าต่อเก้าครับ จุดพุมาครับท็อปเปิดดูครับเดี่ยวยกห่างแล้วครับห่างแล้วครับห่างครับ ติดเกี่ยวแล้ว ล้นมาครับ เอาใหม่ครับ โอ้โห เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวแทงสองกลางแทงสองกลางลึกเลยแทงลึก
เก้าต่อห้าครับ ไปครับตีบ ดันมาสวยครับ โอ้ยไม่เทคตัวครับ ลูกนี้สวยนะครับ
คนแรงโชว์บ่เป็น
อ่าทักทายพี่เอดีเซลนะปลาไหลฝั่งทนสู้ๆนะครับ แล้วก็ดีครับโอ้โหลูกเสิร์ฟครับ ปั่นโค้งลงหลังเลยครับ
ครับครับ ครับบอกเลย
แต้มเดียวเกมครับ สิบเอ็ดห้า อ่าโอ้โหจะลันสี่สิบครับได้ไปห้าแต้มครับเป็นชัยชนะของสแกงามนะครับ เอาละครับจบเกมแล้วครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับ